สวัสดี Free Fire ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอกับ Aoy like game เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาโดดร่องกันเหมือนเดิมเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาโดดกันที่ มึงเมืองนึงเอ๊ะลืมชื่อเมืองอีกแล้ว เล่น Free Fire จริงหรือเปล่าเนี่ยก็ดูเราก็ฟาร์มของกันก่อนเลยนะครับอืมไปกันเลย มาเราก็ได้เวลาลุยกันแล้วผมอ่าตรงนี้มีประเด็นนะครับผมข้างหน้าเรามีคนอ่ะโกรธไปเลยดีครับวิจะตายไหม ไม่ตายหมดโลกทันหมดทุกคน อุ้ย อารมณ์เสียแบบนี้ต้องการเลว นะครับ วัยรุ่นใจหลอนเนี่ยคิวฮิวฮิวครับผม อยู่ตรงไหนเดี๋ยวมองหาก่อนนะ เออเราต้องใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆกันก่อนนะครับผม อยู่ข้างบนแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิตาลังมีว่ะทุกคนเหมือนจะหลุดนะคราวนี้นี่ได้คิวฟรีสปอร์ตไปดิ เรียบร้อยหนึ่งคิวครับสวยๆ อืมให้คิวเอาเอา อยู่ข้างบนนะ เออก็พี่อ่ะโอ้ยอยู่ตรงใต้บันไดเห็นทุกคน เออเรียบร้อยเก็บสองครับผมไอ้ประพันยาอยู่ตรงนี้นี่เอง กี้นี้ ใช้กระดาษฟาดทำไมก่อน ทุกคนเป็นไหมครับเออแบบกดผิดกดถูกอะไรเงี้ยแบบตื่นเต้นจัดตื่นเต้นทุกเกมที่เล่น มือไม้นี่สั่นตลอดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยนะครับ เอ๊ะ
ฉันสร้างไฮเปอร์เครแล้ว
เดี๋ยวขอปั๊มเกาะสักครู่หนึ่ง ลุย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  อยู่ไหนนะเดี๋ยวหาก่อนนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาอัปเกรดปืนกันก่อนเลยนะ เพื่อเราจะได้แบบ เร็วแรงนะครับก็เลยว่าสิเกาะก่อน เออปืนของฉันเราปืนของอัปเกรดเรียบร้อยแล้วลืม ไอ้เอาโอ้โอ้อุ้ย โคตรตึง อยู่อยู่ก็ร่วงอยู่อยู่หมวกก็แตกอะครับ โอ้ย ตึงแจ๊ดเลย จุกไว้มากเพื่อน thank you thank you thank you มันอยู่ในวันนี้อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะว่าใครว่าปุลันปุลันปุลัน เล่นไม่มืออาชีพเลย อืม อยู่ไหนวันนี้ พี่มองไม่เห็นนะหาไม่เจอ เกินไปไหม อยู่ไหนบอกข้าที่ เจ้าอย่าทำแบบนี้อะไรพี่ไหนก่อน ไป มาดิอุ้ยมาแล้ว มองอุ้ยมาดิครับ มาดิมาดิ มาดิอืม ทำไมเราไม่ติดหวังไอ้วอวะ ถ้าเพื่อนไม่ครบ ถ้าเพื่อนไม่ครบนะ ลวน ตื่นเต้นตื่นเต้นบอกเลยตาเล่เกมเนี้ยคือเป็นเกมแรกของวันนะมือไม้สั่นมาทุกคนตอนนี้ เออ ตายเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฮะเฮ้ยอะไรเท้าขึ้น ไรเท้าขึ้นเอาเพื่อนปุ๋ยเลี้ยว เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่แป๊บนึงคนมา ได้แล้ว มาดิ เค เขาช่วยเพื่อนทันนะ แบบที่เราคือแบบที่คุณภาพสุดๆอะแบบ โอ้ย แบบทีมเวิร์กจัดอะที่คุณภาพอะครับ ที่คุณภาพคุณภาพอะครับน้องๆอืม เล่นฮาเลยแบบเมืองนี้เดือดจัดเลย มีแต่คนเลยบ้านเมืองนี้นะ เออพี่เข้มชุบพี่เข้มชุบทุกคน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพื่อได้ชุบตัวเองนะ มา
ของอยู่นี่
ยาวไปเลยครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเรา มุ่งหน้าตามเพื่อนไปเลย บอกเลยว่าเดือดแน่นอน
ล่าหัวแล้ว
โอ้ยโอ้ยหน้ามีใต้ทางจะมีคนนะแต่ปล่อยเพื่อนคิวไปละ มีจริงด้วยเพียบเลยทุกคน เอาดิ มาดิโอ้ยหลบอยู่หลังหิน อยู่ไหนโกวัดลงไหม เอาทีมันไม่สะคบลงไหม ไม่ลวงวะทุกคน ไม่ลวงวะ ปืนลูกไฟปะ เอาไปอีกเม็ด มาดิ มันแอบได้วะทุกคนวิ่งใส่เลย สิวานี้ เดือดจัดเอาลูกไฟอีกหนึ่งลูก อยู่ไหนวะ อุ้ยตรงเพื่อนมีหลายเท้านะ อุ้ยเบอร์สามจะเป็นหนึ่งคิวละ อุ้ยด้านหน้าเรา ด้านหน้าเราก็มีนะ อ้อมหลังเลยค่ะอุ้ยมันแวบตัวไปว่า นี่ไง โกดเรียบร้อย อุ้ยเพื่อนวาง มา อุ้ยอยู่ตรงนี้ นี่ไง อุ้ยหลังก็มีทุกคนโอ้โหยังเยอะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยเริ่มรอครับทุกคน เริ่มร้องแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมาแล้วเอาสาด มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ย ทุกคน sorry sorry อุ้ยหลังมาลอยเก่งว่ะ เออ ปิดไอ้ว่ามันตัวได้เงิน บอกเลยช็อตนี้มันได้ มา ขอปั๊มเกาะพันยาสักครู่หนึ่งทุกคน มันอยู่มันอยู่ตรงเราอยู่นะ ใจเย็นๆบอกตัวเองว่าให้ใจเย็นๆนะทุกคน แล้วมันช่วยเพื่อนแล้ว รวยวอบเลย อย่างนี้เราต้องสอย มาดิเรียบร้อย มาดิเรียบร้อย สองคิวครับ ท่านหน้าใครวะ เสี่ยววะ โอ้ยตัวนี้โดนหลาหรือเปล่า โอ้โดนหลาอ่ะเสียดาย อยู่ข้างบนกันนะ ทุกคนตุยกันหมดอ่ะ เหลือเราคนเดียว เงยเอายาก่อน เราต้องทุนยาเยอะๆ ไปลุยกันครับบอกเลยว่า skill ลอยออนเล่นมันมาทุกคน เราจะที่หนึ่งให้เพื่อนได้ไหม คือมันหาชุบไม่ได้มันต้องไปข้างบนน่ะแล้วคนอย่างเยอะละ เพื่อนเราขอโทษนะเราชุบเพื่อนไม่ได้ถ้าเราไปเราทุยแน่เลย ให้อภัยเราเถอะ แต่เราจะเอาที่หนึ่งให้นายเอง ไหวหรือเปล่า โอ้ไหวหรือเปล่า อุ้ยเลยได้จับแอะ ข้างหลังก็มีนะตอนเนี้ย ข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างเดินอยู่นะ ตายไหม โอ้โหสิบห้า damage ตายโอ้โหมันไม่ว่าวิล่วงจะได้หว่าล่วงวะ ไปเลยครับ เราเปิดจุดเราเราไปที่อื่นเลยครับผม ไม่ เราจะไปช่วยเพื่อนโอ้ยมีตัวล้ม มีตัวตัวพุ่งเลยล้ม มาดิ มาดิ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตอนนั้นเรามีนะ โอ้ย ญี่ปุ่นเพชรเมื่อกี้นะ ญี่ปุ่นผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้อย่างเยอะ เอ๊ะ เพื่อนกันวันนี้ ปิดไปก่อนไว้ อ้อมหลังดีกว่า มาดิอ๋อจะอ้อมเราเหรอ จะอ้อมเราเหรอ วิเพื่อนมาช่วยวะ เอ๊ะ โอ้ตรงนี้ปิดอ้อมไปข้างหลังอีก เอ๊ะ มันน่าจะชุบมันได้ ชุบได้วะ นี่ก็ไปดิโอ้โห มัน รอดว่ะ คนอย่างเยอะดูดิ กดอุ้ยมันหลบหลังกองได้วะ อะดิอะดิ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไม่ตุยสักตัวเลยแล้วก็แล้วก็อยู่มุมสายซะด้วยนะ ไว้ว่าไปก่อน เอามาขวามือนะครับ เอ๊ะ มีไงอุ้ยแต่หลังเราก็มีนะ แต่รู้สึกว่าอยู่ข้างบนนะทุกคน เอาออกมาแล้วข้างหลังเรานึกว่าอยู่ข้างบนซะอีก มีตัวเพิ่งเกิดมาอีกโอ้โหเฝ้าตู้กันเก่งเลย เรานี่ไม่มีสิทธิ์ชุบเพื่อนเลยอะ มาดิเอามา ลูดเข้าหัวไปดิ เข้าหัวไปดิ ขาแข็งนะ บึ้มเรียบร้อยครับผม โอ้ยยังเยอะแต่เราเข้าวงก่อนดีกว่า และห้าตัวสุดท้ายโดนลุมอ่ะน้องๆ พี่โดนลุมมาครับช่วยหน่อย โคตรตึงอุ้ยเกมตึงจัดเลย มา อย่าเราแอบมองอยู่นะจ๊ะให้มันฆ่ากันก่อน เราจะรู้สึกว่าจะไม่ไหวนะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไปเลยกับผมไปเลยกับเพื่อน เป็นรอชมได้เลยนะครับจะที่หนึ่งมาให้ได้นะ อืม ขึ้นไปชูเพื่อนไม่ได้นะมันมีคนเฝ้าตู้นะ โอ้ยมันยิงกันว่ะ มันหลอกล่อเราหลอกล่อเราปะเนี่ย ล่อซื้อเราหรือเปล่า แอบมองกันนั่นไงอยู่ตรงนู้น อุ้ยสามตัวเลยอะ ก็วดเรียบร้อย กดเลย อย่าไปคิวไปละหนึ่งคิวเหลือสองตัวสุดท้าย มันจะไหวไหม กด มาดิเอาให้วอก่อน วายวออย่างชาเลยอ่ะไม่ถึงเรา ระเบิดไป ตายแล้วหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งนะจากหมานี้ มาดิบอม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 โอ้โหเหนียวจัดเลย ทวนเหนียวจัดเลย ปัญญาก่อนปัญญาก่อน จะที่หนึ่งวิเนี้ยทุกคน ไปดิ มาบอมบอมบอมโอ้โหไม่แตกก็อะไรก่อนโอ้ยล็อกตีนเวลาโอ้โห ล็อกยังได้ทุกคนอยู่ๆก็ล็อกเท้า ไม่ได้ที่หนึ่ง ไม่เป็นไรได้ที่สองครับผม บวกครับเกมนี้บอกสามสิบห้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย